มาดูกันนะครับ เขาบอกว่าให้หามวลอะตอมของโลหะใช่ไหมครับ เขาบอก เธอก็จริงๆข้อนี้มันไม่ต้องใช้ข้างบนนี่ มันแค่เอาโลหะออกไซด์5กรัมเนี่ย ได้โลหะ 4.6 กรัม ก็แปลว่า MO2 เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมัน 5 กรัม โลหะมัน 4.64 ตรงนี้มันเท่าไหร่ 0.36 ถูกไหม แล้วเธอก็หาสัดส่วนของออกซิเจนต่อ M ให้ได้ ก็ยังไงครับ ย้ายมาคิดตรงนี้แล้วกัน 4.64 หารมวลอะตอมของ M อ่ะ แล้วเมื่อเทียบกับ 0.36 หาร 16 แล้วเนี่ย คูณ 2 เลยนะ เพราะว่ามันเท่า 2 จะต้องเท่ากันถูกไหมครับ แค่นั้นเองครับ เท่าไหร่ อย่างนี้ 16 2 32 ได้ 1.125 ได้เท่ากับ อันนี้ก็ต้องเท่ากับ 0.0125 เช่นกัน อ๋อ อย่างนี้ m ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 15 4คูณ4ส่วน5จะได้ m เท่ากับ 4.64 หาร 0.0125 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 400 เท่ากับ 464 คูณ 4 ส่วน 5 นั่นแหละ 93 คูณ 4 ประมาณ 372 ประมาณ 370 แถวๆนั้น เราไม่ได้คิดเลขจริงนะ โอเคไหมครับ ส่วนข้างบนเนี่ยเขาหลอกให้เราดึงไปเขียนสมการอะไรก็ไม่รู้นะ จริงๆข้อนี้ถามอีกแบบก็ได้ว่าเป็นกฎอะไรครับ ข้อนี้พูดถึงกฎอะไร ใครตอบได้บ้าง โจทย์ข้อนี้พูดถึงกฎอะไรครับ กฎ กฎสัดส่วนคงที่ เพราะว่าอะไรครับ ตรงนี้ไง ออกไซด์ต่อโลหะตรงนี้ กับ5ต่อ 4.64 เนี่ย มันเป็นสัดส่วนเดียวกัน 1.1 หารด้วย 1.021 กับ 5 หารด้วย 4.64 อ่ะ มันเป็นสัดส่วนเดียวกันนะ จริงๆจริงๆตรงนี้เราใช้ 1.1 กับ 1.021 ก็ได้ตรงนี้นะ แต่ถามว่าเธอจะใช้เลขเยอะๆทำไม ที่พี่ไม่เลือกใช้ตรงนี้เพราะว่าเลขมันเยอะ เราใช้เลขน้อยๆคิดดีกว่า เลขอย่าง 464 กับ 0.36 มันเป็นเลขคู่ 1.1 กับ 1.021 เป็นเลขคี่ เราต้องใช้เลขคู่คิดถูกไหมจะได้ตัดง่ายๆข้อนี้พูดถึงกฎสัดส่วนคงที่ด้วยนะครับ ถัดมามาดูข้อ 7 เขาบอกว่าองค์ประกอบของแอมโมเนีย จริงๆไม่ต้องบอกเปอร์เซ็นต์มา เราก็รู้อยู่แล้วว่า ตรงนี้แบ่งเป็นเท่าไหร่ครับ 14 ต่อ 3 ถูกไหมเพราะน้ำหนักอะตอมเรารู้อยู่แล้ว ไม่ต้องบอกมาหรอกตรงนี้บอกมาทำไม เลขก็ไม่ได้สวย อันนี้เลขสวยก็ตั้งเยอะ ใช่ไหมครับ งั้นเราใช้อันนี้ดีกว่า อย่าไปใช้ตามเขา เพราะเลขที่เขาให้มาเลขไม่สวย เขาบอกถ้าไนโตรเจน 10 กรัม ไฮโดรเจน 3 กรัม จะเกิดแอมโมเนียกี่กรัม เธอต้องดูก่อนว่าใครหมดถูกไหมครับ จะอยากรู้ได้ไงว่าใครหมดทำไง รู้ไหมว่าใครหมด ดูก็รู้แล้วเนี่ย ไนโตรเจนหมดเพราะว่าถ้าไฮโดรเจน 3 ใช้ไนโตรเจน 14 นี่ไฮโดรเจน 3 ไนโตรเจนต้อง 14 เหมือนกันแต่ไม่พอ แปลว่าต้องเทียบด้วยไนโตรเจน อันนี้ไม่ต้อง ก็เทียบตัวนี้ถูกไหมครับ ก็เทียบยังไงเลย 10 กรัมของไนโตรเจน คูณต่อไปปุ๊บ ข้างล่างเป็นกรัมไนโตรเจน ข้างบนเป็นกรัมของแอมโมเนียเลย แอบเทียบครับ อ้าว สมการไม่มีทำไง เขียนเองดิเนาะ ไนโตรเจนบวก เนี่ย ไฮโดรเจนได้ แอมโมเนีย 2 ตัวนี้ดุลอย่างนี้แล้วนะ แอบเขียนครับ แอบเขียน อันนี้ 28 กรัม ได้แอมโมเนียกี่กรัมครับ 34 กรัม ทันพี่ไหม N2 หนัก 28 N แอมโมเนียหนัก 17 2 ตัวเป็น 34 28 กรัมไนโตรเจนได้ 34 กรัมแอมโมเนีย ได้แล้ว ตรงนี้ 28 กรัมได้ 34 กรัม ชัดเจนเลยครับเนี่ย เห็นไหมจบเลยข้อนี้ กรัมไนโตรเจนตัดกันไป คำตอบของเราก็คือ 340 ส่วน 28 ยุส่วนข้อ 8 ข้อ 8 เธอต้องหาสูตรอะไรไหม เขาแค่เทียบว่า เขาบอกว่าถ้ามีซิงค์หนัก 26.16 กรัมนะครับของซิงค์ จะต้องใช้ออกซิเจนเท่าไหร่ เธอก็เทียบเลย เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าโจทย์บอกมาแล้วนี่ว่า นี่พวกข้อ8แล้วนะทันนะครับ โจทย์บอกมาแล้วว่า 3.27 กรัมซิงค์มันพอดีกับออกซิเจน เท่าไหร่ครับ ตรงเนี้ย แปลว่าลบซิงค์ออกได้เท่าไหร่ 3.27 ลบออกครับเราจะได้หาออกซิเจนได้ไง ออกซิเจนเท่าไหร่ครับ 0.8 กรัมถูกไหมทันพี่ไหม ซิงค์เท่านี้ได้ซิงค์ออกไซด์เท่านี้แปลว่าออกซิเจน 0.8 ทันไหมครับเอาอีตรงนี้มาลบออก นะทันนะ แปลว่า ซิงค์ 3.27 กรัมเนี่ย มันพอดีกับ ออกซิเจน 0.8 กรัมถูกไหม ใช่ไหม เราก็เทียบนี้เลยว่าอ๋อ 3.27 กรัมพอดีกับออกซิเจน 0.8 กรัมกรัมซิงค์ตัดกรัมซิงค์ได้คำตอบเป็นกรัมออกซิเจนทันทีเร็วไหมครับ แล้วเธอว่าตอนนี้ตัดได้เลขอะไรครับ 3.27 กับ 26.16 ตัดได้เลขอะไรชัวร์เดาได้ไหม เลข 8 เพราะว่า3 8 24แล้วมันมีเศษ7 8 56ตรงเลข6พอดีใช่แน่ๆตัดได้8ได้เท่ากับ 6.4 กรัมนั่นเองถูกไหมครับ เห็นไหมเราใช้หลักการตัดเลขช่วยอีกมันก็เร็วขึ้นไปอีก ข้อ 9เราก็จะจบปริมาณสาร แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะเทสปริมาณสารพวกเธอนะ ข้อสอบไม่หมูนะครับ ก็พอตัว แล้วพอเปิดเทอมเนี่ยเราก็จะลุยโจทย์กันเลยนะเปิดเทอมไม่ต้องมานั่งเรียนพื้นฐานกันแล้วเปิดเทอมเรามาวันแรกก็ตะลุยโจทย์เลย ถ้าเราเรียนเปิดเทอมตะลุยโจทย์เลยนะเธอนึกภาพสิปกติกว่าเราจะเริ่มทำโจทย์กันหนักๆได้ก็นู่นน่ะหลังฟอถ้าเราทำตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะ พวกเธอจะแน่นโจทย์ขนาดไหนนะ เราก็ลุยกันเลยตั้งแต่แรก เพราะพื้นฐานเรียนไปแล้ว ข้อ 9เขาบอกว่าคาร์บอนไดออกไซด์จริงๆไม่ต้องบอกก็ได้ถูกไหมครับเขียนสูตรเป็นนี่คาร์บอนเท่าไหร่ครับคาร์บอน 12 O 32 เนี่ย